ความหมายของคำว่าปล่อยวางคืออะไร แล้วเราจะเรียนรู้ปฏิบัติยังไงกับชีวิตประจำวันของเราให้ถูกต้องครับ
คำว่าปล่อยวาง มันมีทั้งสามัญและปรมัตถ์ สามัญก็คือการทำสิ่งอะไร แล้วมีความดีความชอบ ต้องปล่อยวาง ไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของตนคนเดียว ถ้าเป็นยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตนคนเดียว ก็จะเป็นอุปสรรค ในการที่จะทำให้คนอื่นร่วมมือสามัคคีกัน นะ ก็เรียกว่าทำแล้วเอาคนเดียว เอาดีคนเดียว ไม่ได้ ต้องรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางก็คือรู้จักแบ่งปัน นะ ความหมายของคำว่าปล่อยวางก็คือรู้จักแบ่งปัน ไม่ใช่ไปยึดเอาเป็นของคนเดียว ของตัวเรา หึงหวงไว้ สิ่งอะไรไว้ นี่ก็จะทำให้ความร่วมมือหรือสังคมหรือแม้แต่ครอบครัวก็จะเกิดปัญหา ไม่สามัคคีกัน ต่างคนต่างใจแคบ คำว่าปล่อยวางในความสามัญคือว่าให้คนก็ว่ารู้จักใจกว้าง รู้จักแบ่งปันกัน ถ้าคนเราทำอะไรใจแคบ ไม่ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของกูคนเดียวอย่างนี้ก็อันตราย สังคมก็วุ่นวาย ก็จะรบกัน ปฏิฆะกัน แย่งชิงดีกัน ใช่ไหม นี่ก็กลายเป็นตัวว่าวุ่นวาย ทำให้ความวุ่นวายเดือดร้อนกัน นะ พระเจ้าสอนให้รู้จักปล่อยวาง คือว่ารู้จักแบ่งปัน อย่าใจแคบ ตัวนี้สำคัญ เขาเรียกว่าเอื้อเฟื้อกัน ใช่ไหม ไม่ว่ามีคำว่าเอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน อกเขาอกเรานะ สิ่งต่างๆ นะ อันนี้คือทางสามัญทั่วไป ถ้าปล่อยวาง ปล่อยวางทางปรมัตถ์คือรับรู้ความจริงแห่งธรรมชาติ รับรู้ความจริงแห่งธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอนิจจัง มันต้องแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ไม่สามารถที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นนะ ว่าบังคับได้เป็นตัวตนอย่างนี้อย่างโน้น ไม่ให้แก่ไม่ให้นั่นไม่ได้ มันต้องแปรเปลี่ยนไปตามหลักเกณฑ์ของธรรมชาติ หลักการของธรรมชาติ วิถีแห่งธรรมชาติ ต้องแปรเปลี่ยนไป คือลักษณะก็คืออนิจจังสามอย่าง คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เนื่องเป็นความจริงปรมัตถ์คือความจริงสูงสุด พอความจริงสูงสุดแล้วรับรู้แล้วความจริงสูงสุด คุณต้องยอมรับความจริงไม่เช่นนั้นคุณทุกข์หนัก รับรู้ความจริงก็ต้องแปรเปลี่ยนไป นะเดี๋ยวเราก็ต้องหนุ่มเดี๋ยวเราต้องแก่เดี๋ยวเราต้อง อย่างโน้นอย่างนี้นะ หรือของที่ตั้งอยู่เดี๋ยวก็เสีย เนื้อหมูมาดีๆเดี๋ยวอีกก็ต้องเน่า ทุกอย่างทุกอย่างไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ นี่เขาเรียกว่ากฎอันแห่งอนิจจังคือลักษณะสามอย่าง อนิจจังทุกขังอนัตตา ในเมื่อเราควบคุมไม่ได้ในเราเป็นเจ้าของไม่ได้ ฉะนั้นเราจะยึดเป็นตัวตนหมายความว่าตามใจเราไม่ได้ต้องตามใจธรรม รับความจริงแห่งธรรมนั้นๆอีกก็จะไม่ทุกข์หนัก ถ้าไม่มึงไปต่อต้านความจริงข้อนี้ก็ทุกข์หนัก อย่าเป็น อันนี้ สุ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็คือว่า จะถือให้ดำรงอย่างนี้ตลอดไม่ได้ ที่ต้องแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยของสัง ของธรรมชาติ ก็ได้รับความจริงข้อนี้รับความจริงข้อนี้คุณก็จะทุกข์น้อยลง นะ ก็เนี่ยพอเรารับความจริงนี้ รัตนะ ก็เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาแปรเปลี่ยนไปไม่เป็นตัว สุญญะสุญญะคือสิ่งนั้นมีอยู่แต่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เขาเรียกว่าว่างว่างคือว่างจากอะไรคือว่างจากการไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นจะถาวร จะยืนยงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ มันฝืนกับความเป็นจริงของทางกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ได้ ถ้ามึงไปถืออย่างนั้นก็จะทุกข์หนัก จะทุกข์หนัก เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้เรารับความจริงอย่างนี้เราเข้าสู่ตามว่าภาวะแห่งสุญญะ ยะคืออ๋อเข้าใจตรงนั้นมีเราที่เรามีเห็นอยู่มันมีจริงแต่มันไม่แท้ เดี๋ยวมันก็ต้องแปรเปลี่ยนไปเขาเรียกว่าจริงแต่ไม่แท้ แท้จริงคือไม่มี เดี๋ยวก็แปรเปลี่ยนแล้วหายเหมือนกับ ก้อนน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวก็กลายเป็นน้ำ ใช่ไหม รถคันหนึ่งดีๆเดี๋ยวก็ต้องผุพังเป็นเศษเหล็ก เขาเรียกว่าไม่แท้จริงแต่ไม่แท้ เราใช้ความจริงไปแต่ถ้าต้องรับความจริงด้วยว่าไม่แท้เราก็จะไม่ทุกข์หนัก ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะทุกข์หนักถูซิจะเอาให้มันเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม เราพอใจความเป็นเด็กเราก็จะเป็นเด็กตลอดไม่ได้อายุมากขึ้นร่างกายก็ต้องแปรเปลี่ยนไป ฉะนั้นรับความจริงทุกข์ก็น้อยลง ไม่รับความจริงแห่งธรรมชาติก็ทุกข์มากขึ้น เนี่ย พระองค์ชี้ให้เห็นว่าเราจะแก้ทุกข์ทุกข์แท้ๆจริงมันก็ต้องเข้าใจตัวนี้ มันเข้าใจตัวนี้ปล่อยวางตัวนี้ได้เข้าใจได้ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเช่นนั้นเป็น ถาวร ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติคุณก็ทุกข์น้อยลง นะ ทุกข์น้อยลงทุกข์น้อยลงก็เข้าสู่สุญญะ ทุกข์น้อย ทำไมเข้าสู่สุญญะได้อ๋อทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเองคือกถาตา กถาตาย่อมไปตามธรรม เช่นนั้นเอง สรรพสิ่งในโลกทั้งหมดทั้งปวงย่อมไปตามธรรมเช่นนั้นเอง ตามธรรมคืออะไรคือเหตุและปัจจัยเหตุและผลในธรรมนั้นๆธรรมนั้นๆย่อมมีเหตุและมีผลของเขา ไปตามวิถีแห่งธรรมคือกถาตา มันเป็นเช่นนั้นเอง ฉะนั้นบุคคลใดที่เข้าถึงตัวนี้แล้วดำรงตัวนี้ความคิดตัวนี้อยู่ได้ นั่นแหละ ก็เข้าสู่ขั้นสูงต่อไปปล่อยวางได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเข้าสูงมากขึ้นไป จนในที่สุดก็หมดเหตุแห่งการที่จะ
ด้านศาสนาและก็การไหว้ครู
คือเข้าใจถึงหลักธรรมแล้วปล่อยไปตามหลักธรรมไปตามหลักธรรมจะเดินลอยไปตามหลักธรรมนั้นๆคุณก็ไม่ต้องทุกข์หนัก นั่นแหละนิพพานย่อยๆก็จะมา เล็กๆลองชิมถ้าเราทำได้เยอะ
จุฬาลงกรณ์วิทยาลัย
เปอร์เซ็นต์สูง นิพพานก็
นะครับ
เข้าสู่นิพพานที่สูง
2500
อันนี้คร่าวๆ แต่ไม่หมายความว่านิพพานง่ายๆนะมันยาก
พนมมือ
มันมีความลำบากเพราะคนเรา จริตของสังขารสัตว์โลกมันมีตัวฝืน มีความฝืนธรรมเพราะอะไรเพราะอยากตามใจตัวเอง สรุป คนที่อยากทุกข์น้อยหน่อยก็อย่าไปตามใจตัวเองนะ มากไป คนอยากมีความสุขก็ลดความตามใจตัวเองคุณก็จะสุขมากขึ้น